เห็นบ้านอื่นเขาหนาวกันแล้วเมืองบางละมุงบ้านฉันฝนตกหนักเช้านี้อากาศสดชื่น
แต่ เมื่อคืน จ้ะ
ฉันเลยนึกถึงขนมจีนน้ำยาปลาช่อน มองออกไปนอกหน้าต่างก็แอบมีกองเชียร์ด้วยนะ เราจะเริ่มจากการต้มตีนไก่กันก่อนนะ ฉันจะเอาตีนไก่ไปต้มกับเกลือ
จ๊ะ
ต้มไปด้วยไฟอ่อนๆ จนกว่าตีนไก่ของเราจะเปื่อย แล้วฉันก็จะพักไว้ และนี่คือเครื่องสมุนไพรที่เราจะใส่ลงไปในน้ำยาขนมจีนนะฉันทำการเติมน้ำลงไปในหม้อเดิม
ฉัน
พอน้ำเดือด
นะ
ฉันจะจัดการเอาเครื่องสมุนไพรใส่ลงไป มีตะไคร้ หอมแดง รากผักชี กระชาย พริกแห้งจินดา กระเทียม และหัวข่าจ้ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วใส่ปลาช่อนลงไป รอจนกว่าปลาช่อนจะสุก ตักขึ้นมาพักไว้ให้เย็น แล้วช้อนเครื่องเทศที่ต้มไว้ขึ้นมาทั้งหมด ใส่ลงไปในโถปั่นพร้อมด้วยน้ำที่เราต้มปลาเมื่อกี้ เมื่อเนื้อปลาเย็นดีแล้วการแกะเนื้อปลาเอาหนังและก้างออกให้หมด
จัด อา
หลังจากนั้นนำเนื้อปลาทั้งหมดลงไปตำให้เนื้อปลาขึ้นฟู ยกหม้อขึ้นตั้งไฟ เทเครื่องแกงที่เราปั่นไว้ ใส่น้ำลงไปในโถปั่นเล็กน้อย เขย่าให้เครื่องแกงออกให้หมด เติมกะปิ และเนื้อปลาช่อนที่เราตำไว้แล้ว ใส่ตีนไก่ลงไป ตามมาด้วยพริกจินดาแดงเพิ่มความเผ็ด ใบมะกรูดเพิ่มความหอม และกระชายทุบเพื่อดับคาวปลาช่อน ปรุงรสด้วยน้ำปลา อูมามิ คนให้ทุกอย่างเข้ากัน ตั้งไฟไปจนกว่าน้ำยาขนมจีนจะเดือด และพริกจินดาของเราสุก เมื่อเดือดดีแล้วใส่ผักชีลาวและต้นหอม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ได้ขนมจีนน้ำยาปลาช่อนตีนไก่ พร้อมเสิร์ฟให้ทุกคนรับประทานแล้วจ้ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องครัวมือซ้าย